ก็มันเป็นแดงๆมันเป็นคือกันเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล อาเต็มโตเด้อพากันไหว้พระสูตรมนต์ก่อนเด้อ
ไว้พาเลยเนาะเออไว้
ฮัลโหลฮัลโหล อาเต็มโตเด้อพ่อแม่พี่น้อง
บักทราบเทวดาเขาก็ได้เบิ่งอยู่แล้วของคนก็ไม่ได้
ไหว้พระ มาลาดวงดอกไม้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ นอบน้อมประนมมือขึ้นเด้อขอนอบน้อมแด่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ มื้อนี้ก็เดือนสิบสองเพ่งเนาะไหว้พระแล้วแล้วก็พาลูกพาหลาน ลอยกระทง จ้า นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา คุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย ได้แล้ววางใส่ขันตั้งเป็นทาน
สอนหลอน
พวกข้าน้อยป่านมก่อนขอวิงวอนทุกเมื่อเถิน ขอวิงวอนทุกเมื่อเถิน นาทิเมสรนังอัญญังที่พึ่งอื่นของเฮาบ่มี พุทโธเมสรนังวาลังพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเฮา นาทิเมสรนังอัญญังที่พึ่งอื่นของเฮาบ่มี สังโฆเมสรนังวาลังพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเฮา นะ
ที่เม
สรนังอัญญังที่พึ่งอื่นของเฮาบ่มี
สา
สังโฆเมสรนังวาลังพระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเฮา เอ เตนะสาจวัตเสนาโหนตุโนสยมังคลัง ขอ สายมงคลนี้จงมีแก่พวกข้าน้อยทั้งหลายเถิด อีกคำวันสินน้อยอย่าปล่อยดา ดื่มสุรา แปดคำถือศีลห้าเข้าวัดวา สร้างกุศล สิบสี่อย่ามองมนจงเป็นคนใจสะอาด สิบห้า อย่าประมาทอย่าอาฆาตจงเว้นจงกรรม ปุงเว้นให้หนีไกล จง
ตั้งใจ ถื ศีลธรรม
เข้าวัดถูกเสาคำมาฟังธรรมพวกเฮาเอ่ย
หนึ่งสอง สามสี่
ทำบุญไปเรื่อยเรื่อ
หกเจ็ดแปด
ยพวกเฮาเอ่ยจงตั้งใจ
เก้าสิบ
พวกเฮาเอ่ยจงตั้งใจ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสารเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสารเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามาตติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณา
ทายา
ติสารเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยาจา มา
หนึ่งสอง หับศีลสวดมนต์ไหว้พระทาเนาะเพื่อยัน